เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ พรานหลงป่า ตอนนั้นผมอายุ14แม่ส่งผมไปอยู่ที่บ้านตาบ้านยาย บ้านตาบ้านยายของผม มีอาณาเขตติดกับภูเขา คือเขาใหญ่นั่นเอง บ้านตากับบ้านยายของผม มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมาก และอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกเท่าไรนัก ที่นั่นก็เต็มไปด้วยผลไม้ มังคุด ทุเรียน เงาะ ลองกอง สวนกล้วย ผมไปอยู่ที่บ้านตาบ้านยายได้2 วันแรก ผ่านไปก็ไม่มีอะไรตื่นเต้น แต่ในวันที่3หลังจากที่ผม ตา ยาย และหลานสาวอีกคนของตา นั่งกินข้าวเย็นเรียบร้อย ก็มานั่งคุยกันที่ชานเรือนหน้าบ้าน ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆวัน ขณะที่เรากำลังนั่งคุยกันตามประสาหลานกับตาอยู่นั้น สักพักก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ส่งเสียงเรียกตา ตาบัวตาบัว ตาบัวอยู่ไหม เออ มีอะไร ข้าอยู่นี่ละ ช่วยผมที มีอะไรให้ข้าช่วย มีคนหลงป่าอีกแล้วสิท่า พ่อผมกับน้องเข้าป่าไปหายิงสัตว์ตั้งแต่เที่ยง ป่านนี้2 ทุ่มแล้วยังไม่กลับมาเลย แล้วบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วหรือ บอกแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกให้มาบอกตา ขอให้ตาไปช่วย เออ รอแป๊บ ข้าเอาของแป๊บหนึ่ง ตาของผม ก็หันมาบอกกับยายว่า ให้ปิดบ้านนอนได้เลย ไม่ต้องรอ แล้วตาก็เดินเข้าไปในห้อง ก่อนจะเดินสะพายย่ามประจำตัวออกมา แล้วตาก็ตามชายคนที่ขับรถมา ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปในความมืด ตาเป็นเซียนป่าแถบนี้ เลยถูกตามตัวไปช่วย ผมยืนดูตาลับมุมโค้งหายไปในความมืด ก่อนที่เสียงของยายจะทักขึ้นมาว่า ยายเข้านอนก่อนนะ เอ็งจะนอนหรือยัง ตาแกไปไหนละยาย น่าจะมีคนไปหลงป่า เลยต้องมาตามให้ตาเอ็งไปช่วย ให้ป่าไม้กับตำรวจช่วยไม่ดีกว่าเหรอยาย เอาป่าไม้กับตำรวจมาช่วย ก็น่าจะไม่พ้นตาของเอ็งต้องไปอยู่ดี ไว้ตอนเช้า ค่อยถามแกเอาก็แล้วกัน แล้วยายก็เดินปลุบหายเข้าไปในห้อง อย่างสบายใจ ดูยายไม่ทุกข์ร้อนใดๆเลย ที่ตาออกไปค่ำๆมืดๆ ส่วนผมก็หันไปนอนดูรายการโทรทัศน์ กับลูกพี่ลูกน้องแทน ก่อนจะเก็บความอยากรู้เอาไว้ไปถามตาในวันรุ่งเช้านั้น ผมตื่นมา ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ออกมาหน้าบ้านเจอตากำลังนั่งลับมีดเล็กๆตัวมีดโค้งสวยงามฝักก็สลักลายแปลกๆผมเดินเข้าไปหาตา ตายิ้มให้แล้วก็ตั้งใจลับมีดเล่มนั้น เสียงใบมีดถูกับหิน ดังบาดหู ฟังแล้วก็เข็ดฟันดีนักแล ผมก็เลยเริ่มยิงคำถามใส่ตาทันที ตาตา เมื่อคืนตาไปไหนมา มีคนขึ้นป่าแล้วลงมาไม่ได้ ตาก็เลยต้องไปช่วย ใครเหรอตาแล้วตอนนี้เจอตัวหรือยังครับ เจอแล้ว พากันหิ้วตัวลงมาได้ตอนเที่ยงคืน แล้วเขาพากันไปหลงป่าได้ยังไงล่ะตา เรื่องบางเรื่องมันก็พูดออกไปยาก เอ็งเชื่อเรื่องลี้ลับในป่าในเขาไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกันผมก็ยังไม่เคยได้เข้าไปในป่าสักทีเลยตาเล่าให้ผมฟังมั่งสิได้ไหมครับงั้นฟังนะแล้วตาก็เริ่มเล่าสองคนที่ขึ้นไปบนเทือกเขาใหญ่นั้นแกเป็นคนหากินกับป่าอยู่ถิ่นนี้แหละคนบ้านป่าสมัยก่อน สืบเชื้อสายมา คนแถบนี้ก็หากินกับป่าล่าสัตว์ ฟันพืชบนเขาเอาไปแลกข้าวแลกปลา ในที่ลุ่มทีนี้เวลาเราเข้าป่านั้นถ้าเข้าไปเดินเที่ยวเล่น ก็ไม่เท่าไร แค่รู้ทางก็เดินไปเล่นได้สบายๆไม่มีอะไร แต่ไอ้พวกประเภทเราๆที่เข้าไปหากินยิงสัตว์หรือเอาพืชลงมาเนี่ยต้องทำพิธีบอกกล่าวขออนุญาตกันแล้วต้องไม่ลบหลู่ท้าทายเราเชื่อกันเสมอมาว่าในป่าเขานั้นล้วนมีเจ้าครอง มีผู้ปกครองดูแลอยู่หมายถึงเจ้าป่าเจ้าเขา ตามความเชื่อเขาก็ว่าแบบนั้น แล้วตาเคยเจอบ้างไหมเมื่อก่อนตอนที่ตาเข้าป่าบ่อยๆนะ เจ้าป่าเจ้าเขานี้ เขาไม่ใช่ผีชั้นต่ำ ที่จะเที่ยวออกมาแสดงตัวให้ใครเห็นได้ง่ายๆบริวารของเขามีเยอะแยะ ส่งมาสักตน ก็ทำคนขี้แตกได้แล้ว แล้วบริวารเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเป็นยังไงล่ะตา พวกภูตผี นางไม้ เทพารักษ์นี่แหละ สมุนของเจ้าป่าเจ้าเขานี่ก็แบ่งออกเป็นสองพวกเหมือนกัน เหมือนโลกมนุษย์เรานี่แหละ มีทั้งคนดีและคนเลว สังคมผีก็ไม่ต่างกัน มีทั้งผีดีๆ กับผีเลวๆ ผีที่ดีเวลาคนดีเข้าป่า ก็จะคอยคุ้มภัยจากสัตว์ป่าดุร้าย แต่ถ้ามีคนนิสัยไม่ดี ท่องเที่ยวไปในป่าบ้านเขาแล้วยังปากไม่ดี ส่วนมากมักจะเจอผีฝ่ายเลวลงโทษ แล้วพวกเจ้าป่าเจ้าเขา สมุนบริวารอะไรเนี่ย แกมาจากไหนกันเยอะแยะล่ะตา ตาว่าแต่เดิม เจ้าป่าเจ้าเขา ท่านคงเป็นเทวดาชั้นสูง ที่ได้ลงมากินตำแหน่งประจำป่าเขตนี้แหละ พออยู่อยู่ไป สมัยก่อนมีการเดินทางเดินทัพ ของเมืองโบราณ ไปตีอีกเมืองหนึ่ง ไหนจะพวกโจร พวกคอมมิวนิสต์ อะไรอีกเยอะแยะ พอเดินทางผ่านป่า ก็เป็นไข้ตายมั่ง โดนสัตว์ร้ายฆ่าเอามั่ง เวลาตายลงไป ก็มีตายทั้งคนดีและคนเลว ตายลงไปจิตสุดท้าย ผูกติดอยู่กับป่า คนดี ก็กลายมาเป็นเทวดาชั้นต่ำ ขั้นเทพารักษ์ พวกวิญญาณร้ายๆ ก็กลายเป็นโหงพรายบ้าง นางไม้บ้าง สิงสู่อยู่ในป่า โดยเฉพาะพวกนางไม้เนี่ย ก็กึ่งๆระหว่างนางฟ้ากับปีศาจเหมือนกัน ไหวดีพลีถูก ก็เปิดทางเปิดโชคให้ ไปปากหมาใส่ ถ้าไม่ตายก็เขาสุด แล้วสองคนนั่น แกหลงเพราะอะไรล่ะตา แกโดนผีเล่นงานเหรอ ก็น่าจะประมาณนั้นล่ะ ตาไปที่บ้านของสองคนนั้น ฟังเมียกับหลาน ก็ชี้บอกว่าทั้งสองคนนะบอกกับตนเองว่าจะเข้าป่าไปหายิงสัตว์ เอาพืชป่ามาไว้กินไว้ขาย สองคนนั่นเป็นพ่อลูกกัน คนพ่ออายุ60กว่าๆแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงเดินเหินสบาย คนลูกก็อายุ30คว้าปืนแก๊ปกระบอกยาวๆได้ ก็พากันเข้าป่าไปทางหลังบ้านเหมือนทุกครั้ง แต่ตอนหลังเที่ยงปกติไม่เกิน6 โมงเย็นก็จะกลับกันออกมาแล้ว ได้ไม่ได้ ก็จะพากันกลับ แต่นี่ไปแล้วไปลับ เลยทนร้อนใจไม่ไหว ก็เลยเที่ยวให้หลานไปบอกผู้ใหญ่ให้ช่วย ตอนแรกผู้ใหญ่บ้านบอกมันมืดแล้ว ไปตามตอนนี้อันตราย สัตว์ร้ายบนเขายังมีมาก ตาก็ถามเมียของตาคนนั้นว่า ตาคนนั้นเข้าป่าได้ทำพิธีเบิกป่าขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาหรือยัง ยายก็บอกว่าทำแล้ว ทีนี้ตาก็เอามีดเล่มเนี้ยที่ตานั่งรับอยู่เนี่ย ออกมากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนจะกล่าวขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา มีเมตตาปล่อยสองคนนั้นออกมา ตาไม่มีคาถาอะไรหรอก แล้วทำไมตาเล่นบทคาถาง่ายจังล่ะครับ ไม่ต้องหรอก เวลาเจออะไรลี้ลับเนี่ย ไม่ต้องคาถาให้มากความ บูชาพระรัตนตรัย ตั้งมั่นถึงพระพุทธเจ้า ขอให้ปกป้องบารมีช่วยคุ้มครองไม่ว่าผียันเทวดาล้วนแต่เกรงใจพุทธคุณของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ขอแค่ตอนสวดมนต์ เรามีจิตใจตั้งมั่นจริงๆยังไงก็สื่อไปถึง ที่นิตาก็บอกให้ทุกคนนั่งรอ ไม่ต้องเข้าป่าไปตามแล้วแต่เวรแต่กรรมสองคนนั่นว่าเขาจะปล่อยมันไหม ทีนี้ก็นั่งซดน้ำชารอ ก็มีเสียงตะโกนดังมาจากบนเขาตาก็เลยบอกให้คนอื่นๆพากันเดินสวนขึ้นไปดู ทางขึ้นช่วงแรกๆชันพอเดินไหวเอาไฟฉายส่องเดินตามกันไป 4-5 คน แล้วก็ส่งเสียงตอบกันไปขึ้นมาได้ครึ่งทางเจอหนึ่งเฒ่ากับหนึ่งหนุ่มพ่อลูกนั่งหมดแรงอยู่ข้างทาง ก็เลยช่วยกันหิ้วแขนพาลงเขามา พอลงมาถึงบ้านเมียก็กระโดดเกาะผัวดีใจใหญ่พักฟื้นพอหายเหนื่อยคนที่มาก็พากันรุมเข้าไปถามกันใหญ่ว่า หลงป่าได้ยังไง เข้าไปไม่รู้กี่หนแล้ว ฝ่ายลูกชายที่ไปด้วย ก็พูดสวนขึ้นว่า เพราะปากเขานั่นแหละไม่ดี เลยพาพ่อลำบากแล้วฝ่ายลูกชายก็เล่าว่า ชวนพ่อเข้าป่า ไปหายิงสัตว์หาพืชนี่แหละก็ทำพิธีเบิกป่าขออนุญาตแบบทุกๆครั้ง ก่อนจะขึ้นป่า พอทีนี้เดินตั้งแต่เที่ยง เดินไปยันบ่าย 3บ่าย 4 โมงแล้ว ยังไม่เจอสัตว์ที่พอจะได้ยิงเลย ฝ่ายลูกชายก็รู้สึกหัวเสียไม่สบอารมณ์ พลั้งปากออกไปว่า ไอ้ห่าเอ้ยผีเจ้าป่าเจ้าเขา เอาสัตว์ไปซ่อนไว้ไหนหมดวะ ขอลิงขอข้างมั่งก็ยังดี นี่ไม่มีเลยบ้าไปแล้ว พ่อก็ตกใจเลยในตอนนั้น พอลูกชายพลั้งปากด่าออกมา พ่อก็รีบบอกให้ลูกชายขอโทษ ฝ่ายลูกก็คงนึกได้ว่าพูดอะไรไปไม่ดี ก็รีบพนมมือขอโทษขออภัย แต่คำพูดคำจาที่เปล่งออกไปแล้ว ถึงจะกล่าวขอโทษขอโพยก็ไร้ผล ทีนี้ พ่อว่า วันนี้คงไม่ได้อะไรติดมือแน่แล้ว ฝ่ายพ่อก็ชวนลูกเดินกลับบ้าน แต่แกว่า ก็มั่นใจว่ามาถูกทาง ยิ่งเดินเท่าไรก็ยิ่งหลง ไม่ใช่เดินวนกลับมาที่เดิมหรืออะไรนะ แต่ยิ่งเดิน ยิ่งหลงทางไปเลย พอรู้ตัวว่าเดินทางผิด ฝ่ายพ่อแกก็พยายามจะพาลูกหาทางกลับให้ได้ แต่ถ้าว่าพ่อแกก็มั่นใจว่าน่าจะไปทางนี้ปกติพ่อแกก็ไม่เคยพลาดแบบนี้เลยก่อนหน้านี้ก็เคยหลงแต่พ่อก็พาหาทางกลับบ้านได้ทุกทีเดินกันจนตะวันลับตา หิวก็หิว ในย่ามก็มีแต่น้ำขวดกับขนมถั่วตัดถุงหนึ่งก็เอามานั่งแบ่งกันกินประทังหิวนั่งกันอยู่มืดๆแบบนั้นแหละเพราะไม่คิดว่าจะต้องเดินจนมืดโดยไม่ได้เอาไฟฉายติดไป มีแค่ไฟแช็กอันหนึ่งแต่ก็หาเชื้อไฟมาจุดได้ยากเพราะฝนพึ่งตกไป ป่ามันชื้น ทีนี้ฝ่ายลูก ก็พนมมืออ้อนวอน ขออภัยกับวาจาที่เคยกล่าวล่วงไปแบบนั้นแกว่า แกก็รู้แหละ ว่าที่ต้องมาเดินหลงป่ากันแบบนี้ คงเพราะปากลูกที่ล่วงเกิน เลยโดนสั่งสอน ฝ่ายพ่อก็ถอดใจ บอกลูกลอยๆว่า คงไม่รอดกลับบ้านแล้วหนนี้ นอนในป่ากลางคืน จุดไฟก็ไม่ได้ มีแต่ตายกับตาย ต้นไม้ก็สูงใหญ่ปีนก็ปีนไม่ไหว ถ้าไม่โดนยุงกัดตาย ก็งูฉก เสือลากไปกินฝ่ายลูกก็บอกพ่อว่า พ่อ ลองยิงปืนขึ้นฟ้าดูไหมเผื่อจะมีใครมาตาม ถ้าเขาบังตาไว้ยิงให้หมดลูกกระสุน ก็ไม่มีใครได้ยิน ทีนี้ฝ่ายพ่อก็ลองหาหนทางสุดท้ายแกว่าแกนั่งคุกเข่าสวดมนต์ภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัย ให้ได้กลับไปหาครอบครัว ถ้ารอดกลับไป จะให้ลูกชายคนปากพล่อย บวชไถ่โทษทีนี้ก็นั่งรอนิ่งๆแหละคือก็แล้วแต่ ท่านจะการุณาเลยก็ประมาณนั้น ทีนี้นั่งๆไป ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนกลองในขบวนแห่อะไรสักอย่าง ลอยดังมา ฝ่ายลูกก็เอียงหูฟัง จนเรียกพ่อพ่อคนพ่อก็บอกเออกูได้ยินแล้ว เสียงอะไรเด้อพ่อนั่นแหละเขาปล่อยเราแล้วพ่อก็บอกให้ลูกช่วยพยุงตัวเองเดินเพราะเดินมานานจะเริ่มหมดแรงแล้วพากันเดินมืดๆคลำทางไปตามเสียง เหมือนขบวนกองแห่นำไปทีนี้พอเดินเดินไป ไกลพอสมควร เสียงตะโพนนั้นก็หายไป ก็พากันนั่งรอต่อเพราะไม่มีเสียงนำทางเอาไงต่อละพ่อ เสียงขบวนกลองนั้นหายไปแล้ว พักก่อน ไม่รู้องค์ไหนช่วยเรานำทางคงสุดเขตของเขาแล้วและก็ต้องรอต่อแล้วก็พากันนั่งกินน้ำค้างที่เกาะกับใบไม้ประทังหิวกันไปรอบนี้มืดไปหมดแต่ยังดีว่ามีแสงพระจันทร์บนท้องฟ้าส่องลงมาพอให้เห็นอะไรเป็นเงาเงายังพอคลำทางเดินไปนั่งได้บ้าง จู่ๆก็มีเสียงเหมือนพระสวดลอยแว่วๆตามลมมา ฝ่ายพ่อก็รีบลุกขึ้นเกาะแขนลูกรีบพากันเดินตามเสียงพระสวดที่แว่วๆมาเสียงพระสวดนั่น แกรู้แล้วว่า ไม่ใช่เสียงพระจริงๆเพราะกลางป่าแบบนี้จะมีพระจากที่ไหนมีแต่ป่าสัตว์ป่าแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจพิสูจน์ได้เท่านั้นแหละเดินตามเสียงสวดมนต์ลึกลับนั้นมาจนเสียงเงียบหายไปฝ่ายพ่อก็จำได้ว่าไปทางไหนต่อก็ดีใจแทบร้องไห้รีบลากขากันพากันเดินตามทางมาอีกเหนื่อยหนึ่ง ก็แทบไม่มีแรงเดินแล้ว เจอทางลง เห็นไฟที่บ้านตัวเองส่องสว่างอยู่ข้างล่างไกลๆ ก็รู้แล้วว่า เมียคงไปตามคนมาช่วย แล้วตามธรรมเนียม กลางคืนชาวบ้านถ้าคนหาย เขาไม่ตามหาตอนกลางคืนอยู่แล้วเพราะอันตราย ลูกชายก็เลยตะโกนลงมาตามที่ได้ยินนั่นแหละ ผมนั่งฟังคุณตาเล่าจบผมรู้สึกทึ่งไปเหมือนกันตาบอกว่าเดชบุญเจ้าป่าเจ้าเขาท่านยังคงเมตตาเลยปล่อยให้บริวารฝ่ายดีมาช่วยนำทางกลับส่วนที่พากันหลง ทั้งๆที่ชำนาญป่า ไม่เคยหลงมาก่อนนั้น คงเพราะเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านสั่งสอนให้รู้สำนึกพอเหนื่อยหอบ เข้าไปหาทรัพย์ในบ้านเขาแล้ว ยังไปปากพล่อยๆใส่ ไม่ตายคาป่าก็ดีแล้วจริงๆก็ไม่มีคนขึ้นไปตายในป่าเขาใหญ่นานแล้วรายสุดท้ายที่สาบสูญหายไปเลยจนวันนี้ก็ยังไม่เจอแม้แต่โครงกระดูกก็เป็นพรานแก่ๆคงวิชาคนหนึ่งเมื่อสมัยตายังวัยรุ่นนู้น แล้วคุณตาก็ยังบอกอีกว่าในป่าในเขา เข้าไปแล้วอย่าเที่ยวไปปากพล่อย ด่าทอเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางจะเป็นดีไม่งั้นอาจจะโดนอาถรรพ์ป่า เล่นงานเอาแบบสองพ่อลูกนี้ก็ได้
สหัสมภิเนมิตสาวุธันทังวิเมขลังอุทิตโกรสเสนามารัง